หลายท่านคงจะได้เห็นข่าวผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งที่ออกมาเตือนภัยว่าเกือบเสียแม่เพราะไลน์กลุ่มสวัสดีวันจันทร์แล้วใช่ไหมคะ เนื่องจากคุณแม่ของผู้โพสต์เนี่ยหยุดยาลดความดันและยาลดไขมันเองตามคำแนะนำที่ส่งต่อกันมาในกลุ่มแชทค่ะว่าถ้ากินยาลดความดันลดไขมันมากๆจะเสี่ยงเป็นมะเร็ง ซึ่งหลังจากที่ได้อ่านก็ไปหยุดกินยาเองโดยไม่ปรึกษาใครทั้งสิ้นจนกระทั่งเกิดอาการเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกถูกนำส่งโรงพยาบาลวัดความดันได้เกือบสองร้อยห้าสิบและมีอาการหัวใจขาดเลือดกระทันหันเรียกว่าถ้าส่งโรงพยาบาลช้าไปมีสิทธิ์หัวใจล้มเหลวเสียชีวิตได้เลยล่ะค่ะสูงวัยใจแซ่บคลิปนี้นะคะจึงขอนำข้อมูลจากโรงพยาบาลเปาโลรังสิตมาบอกกล่าวให้ได้ทราบกันนะคะว่าทำไมต้องกินยาความดันต่อเนื่องแม้ว่าจะไม่มีอาการผิดปกติก็ตามก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บด้วยค่ะเพราะความดันโลหิตสูงเป็นปัจจัยให้เกิดเส้นเลือดหัวใจอุดตันเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกไตวายเฉียบพลันหรือว่าเรื้อรังได้ซึ่งผู้ป่วยบางรายอาจจะมีสัญญาณเตือนของความดันโลหิตสูงที่ผิดปกติเช่นปวดศีรษะมึนศีรษะแต่บางรายอาจจะไม่มีอาการใดๆจนทำให้เกิดผลแทรกซ้อนของภาวะความดันโลหิตสูงเช่นแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวเจ็บแน่นหน้าอกหมดสติด้วยเหตุนี้นี่เองค่ะเราจึงจำเป็นที่จะต้องทานยาควบคุมความดันโลหิตอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาระดับความดันโลหิตให้ปกติสำหรับวิธีรับประทานยาลดความดันโลหิตควรรับประทานตามปริมาณที่แพทย์สั่งให้ตรงเวลาทุกวันอย่าปรับลดหรือว่าเพิ่มขนาดยาเองในกรณีที่ลืมให้รับประทานทันทีที่นึกได้แต่ถ้าใกล้ถึงเวลาของยามื้อต่อไปให้งดยามื้อที่ลืมนั้นไปได้เลยนะคะและที่สำคัญห้ามรับประทานเพิ่มเป็นสองเท่าเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นอันตรายนอกจากนี้ยังไม่ควรจะใช้ยาลดความดันโลหิตของผู้อื่นด้วยนะคะย้ำอีกทีค่ะว่าอย่าหยุดรับประทานยาความดันโลหิตเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์แล้วอย่าลืมไปพบแพทย์ตามนัดทุกครั้งด้วยนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ลูกหลานแล้วก็คนที่ดูแลผู้สูงอายุอย่าลืมค่ะแชร์คลิปนี้ไปให้ผู้สูงอายุที่ท่านรู้จักด้วยค่ะ